สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับพยัคฆ์เล็กพระเครื่องนะครับ ครับผมเนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะครับทำให้วัดของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ได้มีการปิดวัดนะครับ หรือว่างดพิธีในการปลุกเสกนะครับ จึงทำให้ ตอนนี้นะครับ ผมต้องไปหาไล่เก็บพระเก่าๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับผม นะครับ ก็คือเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญกฐินหกสามนะครับ เป็นเหรียญที่วัดสร้างนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกโม วันนี้ผมก็ได้มาสิบรุ่นนะครับ ยังไม่ได้ทำการเปิดเลยนะครับ ก็เลยจะมาเปิดให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้เนื้ออะไรบ้างนะครับ เป็นเหรียญที่น่าสะสมนะครับ น่าเก็บอย่างยิ่งเลยครับ เพราะเนื่องจากเป็นในส่วนของเหรียญที่วัดสร้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเหรียญแรกที่ผมได้มานะครับ นี่นะครับ นี่ผมก็แอบเปิดไปหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของทองทิพย์นะครับ ลงยาแดงนะครับ ผมชอบมากเลยครับ เหรียญรุ่นนี้ทำออกมาค่อนข้างสวยฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับ หมายเลขดีด้วยครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หูย เกือบตองหนึ่งฮะ เกือบท่วมเลยฮะ รุ่นนี้ ด้านหลังก็จะเป็นสิงห์นะครับ สิงโขนะครับ ของวัดห้วยด้วนนะฮะ นี่นะครับ ดูความสวยงามของเหรียญนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ ผมมีอีกเก้ารุ่นที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะได้ เนื้ออะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห นี่นะฮะ ซีลเดิมๆเลยครับ ยังไม่ได้แกะเลยครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็แกะสดๆเลยนะฮะ หลายคนถามว่าเหรียญกฐินออกตั้งแต่ปีหกสามแล้วทำไมยังทำไมยังมีเหรียญอยู่นะครับ ก็ยังพอหาได้ครับ ยังมีหลายคนที่ยังอุ้มไว้อยู่นะครับ เนื่องจากมองถึงอนาคตว่าเหรียญรุ่นนี้อนาคตไกลแน่นอนนะฮะ แล้วก็เป็นเหรียญที่ ปีหกสามอย่างที่รู้ๆครับ เป็นปีที่หลวงพ่ออายุครบ เก้าสิบเก้า ปีเลขดีเลขสวยนะฮะ แล้วก็เป็นกฐินปีหกสาม เป็นปีที่ผู้คนนะครับเข้าไปหานะครับที่วัดค่อนข้างเยอะเลยครับ ดังนั้นเหรียญรุ่นนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ โอ้โห ยังไม่ได้แกะซีลเลยครับ <laughs> เรามีอีกตั้งเก้ารุ่นนะฮะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเอามาเปิดให้ดูๆแบบ เรียวๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ ได้แล้วครับ นี่ โอ้โห ผิวลุ้งมาแล้ว เหรียญนี้ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เหรียญที่สองที่ผมได้มานะครับ ค่อนข้างสวยเลยครับ เห็นไหมฮะ น่าจะเป็นในส่วนของ ทองแดงผิวลุ้งนะฮะ ดูดิฮะ ดูความสวยของเหรียญดิฮะ ลุ้งขึ้นแบบ วิบวับเลยฮะ เห็นไหมฮะ หมายเลขสี่สองเลยนะฮะ สวยมากเลยครับ ดูดิฮะ ผมบอกแล้วครับ รุ่นนี้ถ้าใครพลาดไปนี่คือพลาดแล้วพลาดเลยนะฮะ ตอนนี้เริ่มหายากกันนะครับ เหรียญที่วัดสร้างนะครับ รุ่นนี้ดีครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปเลยครับ ครับ เหรียญต่อมาก็คือยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะครับ ผมอาจจะต้องขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับ นี่ฮะ ซีลมา ออกมา ปีนึงแล้วฮะ กาวก็จะค่อนข้างเหนียวนิดนึงนะครับ สักครู่นะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บอย่างยิ่งเลยฮะรุ่นนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูสักครู่นะครับ นี่นะครับผมก็แกะมาแล้วนะครับเห็นอย่างนี้นะครับแกะค่อนข้างยากเลยครับเพราะเนื่องจากอยู่มาเป็นระยะเวลานานนะครับอันนี้ผมก็ไปตามเก็บมานะครับยังไงมาดูกันนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นทองทิพย์นะครับโหลงยาสวยมากเลยครับ ลงยาขอบแดงนะฮะอย่างสวยเลยฮะเหรียญคมสวยมากเลยครับเห็นไหมฮะ สวยจริงๆครับรุ่นนี้ผมกล้าการันตีเลยฮะนี่ก็จะเขียนหกสามนะครับกถนะครับเป็นเหรียญมหากฐินนะครับออกที่วัดห้วยด้วนโดยตรงเลยนะฮะนี่นะครับสวยไหมครับนี่อันนี้จะเป็นในส่วนของเนื้อทองแดงนะครับ อ่าขอไปครับเนื้อทองทิพย์นะครับลงยาแดงนะครับ ขอบแดงสวยมากครับรุ่นนี้ผมกล้าการันตีเลยครับแล้วผมมองว่ารุ่นนี้มีอนาคตแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปเลยครับเพื่อไม่ให้ช้านะครับ เหรียญต่อไปก็แกะยากนิดนึงนะครับ <laughs> อยู่มานานนะครับเหรียญเพราะว่าเป็นรายการที่ผมไปตามเก็บมาครับอย่างที่ที่แจ้งนะฮะว่าเป็นรายการที่ตามเก็บมาเขาอาจจะเคยเล่นรายการลุ้นมาก่อนแต่นี้ผมก็ไม่ทราบนะผมก็ไปตามเก็บมานะฮะได้มาอยู่ที่สิบเหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูต่อไปว่าเหรียญต่อไปผมจะได้เนื้ออะไรนะฮะ นี่นะฮะ แกะใหม่ๆสดๆซิงๆเลยครับเดี๋ยวนี้หายากแล้วครับยิ่งเป็นรายการลุ้นยิ่งหายากมากครับสามารถจะเจอเหรียญที่เปิดแล้วนะครับ ขาวมาแล้วครับขาวมาแล้วเฮ้ยเนื้อเงินปะเนี่ย โอ้ยลงยาแดงด้วยครับเดี๋ยวผมขอส่องนิดเนื้ออะไรครับ จะเป็นอัปปาก้านะครับ ดูความสวยงามของเหรียญนะฮะ อันนี้ฮะอัปปาก้าครับยาแดงนะฮะ โค้ดหมายเลขหกหกนะครับ ชุดนี้ผมท่วมเลยครับอย่างนี้โอ้โห อัปปาก้าแตกนะครับต่อไปผมก็หวังว่าจะได้เนื้อเงินนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเหรียญต่อไปได้เลยครับ อ่าอันนี้เป็นการอัดสดเลยฮะอัดไลฟ์สดอัดสดเลยฮะอัดเสร็จผมก็ลงเลยฮะ <laughs> อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรว่างๆครับก็ไปหาไล่เก็บพระเก่าๆนะครับที่ยังไม่ได้แกะซีนะครับเอามาลุ้นเอามาเล่นสนุกๆนะครับเพราะเนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิดนะครับก็ห่วงสุขภาพของหลวงพ่อนะครับวัดก็จะปิดนะครับปิดงดการปลุกเสกนะครับอาจจะเป็นการเปิดประมาณเดือนหน้านะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจเรื่องระยะเวลาในการเปิดนะครับแต่ก็จะน่าจะเป็นประมาณช่วงเดือนหน้ารอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะครับดังนั้นพระเก่าๆนะครับตอนนี้ราคาก็เริ่มขยับขึ้นแล้วครับเพราะว่าคนเริ่มตามหาเริ่มตามเก็บแล้วนะฮะเหมือนกับเป็นการทิ้งช่วงนะครับให้ พระมีราคาขึ้นนะครับนี่มาดูต่อไปเหรียญต่อไปที่ผมได้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทองแดงลงยาจีวรนะครับ เหรียญนี้ก็สวยฮะ เงาวับเลยครับเหรียญจริงสวยมากนะฮะนี่นะฮะ ต่อโค้ดเหมือนกันครับโค้ดจะเขียนว่ากถนะครับด้านบนจะเป็นหกสามนะครับอันนี้จะเป็นหมายเลขสองแปดแปดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปเลยครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปนะฮะ คือเหรียญเนี่ยอยู่ในลังนานนะฮะ คือแบบ กาวมันอยู่มาเป็นปีครับมันทำให้ความเหนียวของของกาวเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นมากนะฮะดังนั้นในการแกะอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ยังไงผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปนะครับหาพระมารีวิวให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับแต่ผมกล้าการันตีเลยครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับวัดสร้างนะครับเหรียญกฐินเป็นเหรียญมหากฐินนะครับรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บอย่างยิ่งเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่โอ้โห ท่วมเลยครับอย่างนี้ ทองทิพย์นะครับลายธงชาตินะฮะ โอ้ยสวยมากเลยครับ รู้สึกว่าโค้ดจะตอกตรงจีวรอ่าหลวงพ่อนะครับหกสามนะฮะ นี่นะฮะเห็นไม่รู้ว่าเห็นกันชัดหรือเปล่านะฮะนี่นะฮะ นี่ครับโค้ดจะตอกตรงจีวรของหลวงพ่อนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นเลขครับนี่เห็นไหมครับหนึ่งสามสามนะฮะ อันนี้จะเป็นเหรียญลายธงชาตินะครับทองเป็นเนื้อทอง กระไหลทองนะฮะขออภัยขออภัยครับไม่ใช่ทองทิพย์เป็นกระไหลทองนะฮะ อันนี้เป็นกระไหลทองนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปเลยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ นี่ผมก็นั่งแกะ <laughs> อ่ามันเป็นความสุขนะครับอยู่บ้านว่างๆนะครับผมเป็นผู้เสพนะฮะไม่ใช่ผู้ค้านะครับผมดังนั้นผมจึง มีพระออกมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันค่อนข้างเยอะนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของทองทิพย์นะครับทองทิพย์ลงยาขอบแดงเหมือนกับเหรียญที่ได้มาก่อนหน้านี้นะครับอันนี้จะเป็นโค้ด สี่สี่สามนะฮะเหรียญนี้นะฮะสี่สี่สาม ครับผมเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปเลยครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยสักครู่นะครับ นี่ครับเหรียญต่อมาได้ครับที่กรอก มันนาวะมาแล้วครับ นี่ไงผมว่าแล้วยังไงต้องได้นะครับหมายเลขหนึ่งสองหกนะครับลงยาขอบเหลืองนะครับลงยาจีวรนะครับ สวยงามจริงๆครับรุ่นนี้โอ้โหผมบอกแล้วยังไงก็ต้องท่วมครับ รุ่นนี้นะครับเลือกเก็บรุ่นที่ชอบนะครับรับรองอนาคตสดใสแน่นอนนะฮะ สีอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่เป็นนวะครับผมดูแล้วนะเป็นนวะแน่นอนนะฮะรุ่นนี้เหรียญนี้นะฮะ หมายเลขหนึ่งสองหกนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปเลยครับ มีอีก สองเหรียญนะฮะมาดูเหรียญต่อไปเลยครับ เหรียญนี้น่าจะเป็น ผมไม่มั่นใจนะฮะว่าจะเป็น เนื้ออะไรนะครับ น่าจะเป็นทองสันตะนะฮะ ถ้าหากข้อมูลใดที่ผมแจ้งเนื้อเหรียญผิดไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับว่าเนื่องจากผมไม่มีใบรายการนะครับอันนี้พอผมได้มานะครับผมก็มาเปิดลุ้นให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูเหรียญสุดท้ายนะครับเผื่อจะได้เนื้อเงินกับเขาบ้างนะครับ ไม่ได้เนื้อเงินครับ แต่ก็ได้เนื้อเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวลงยาแดงนะครับ หมายเลขหนึ่งแปด ห้าสี่นะครับหนึ่งแปดห้าสี่นะครับ นี่นะฮะ ครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวในส่วนของเหรียญกฐินนะครับ เป็นเนื้อเป็นเหรียญมหากฐินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ครับผมยังไงผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ